อันนี้จะพาทุกคนไปยามเนาะ ยามรอบใส่ปลาแบบใส่กะตุกเนาะ รอบข้างปลาแบบใส่กะตุก อืม จะเป็นประมาณจั่งซี้ล่ะเนาะ จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ มันจะได้ผลแท้บ่เนาะ หลักการเฮ็ดง่ายๆทุกคน มีแค่กะตุกเนาะ มาปาดแล้วก็เสียบใส่กันสองข้าง เครื่องกลาง นี่กระตุกแบบนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ละ นี่ ง่ายๆทุกคน ปาดแกนหนึ่งแล้วก็สุกใส่ใน ทั้งในเราจะเอาเหยื่ออ้อยเนาะที่เป็นหัวอาหารไก่น้อยหรือหยังก็แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเนาะ ตอนนี้เราไปใส่กระตุกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งผลงานเนาะโอเค เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิมาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าผลงานมันสิได้หลายปานใดเนาะ กระตุกนี่ ก็สิเทใส่กระถางให้ทุกคนเบิ่ง นี่คุ้มค่าเด้อทุกคน คุ้มค่าอีหลีนี่ กระตุกนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ ปลาน้อยเข้าหลายหลายทุกคน นี่ ก็พอได้กินอยู่เนาะนี่เนาะ กระตุกแบบนี้ล่ะ ง่ายๆทุกคน นี่เนาะ ได้หลายพอสมควร โชว์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อืม ขอบนะ ขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมอีกครั้งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อเนาะ บ๊ายบายทุกคน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ